อืม
หมายถึงว่าต้องเว้นวรรคไหมช่างแต่งหน้าแต่งสวยมากค่ะหรือช่างแต่งหน้าคนแต่งอะสวย
อืม อ่ะ
เอาเร็วๆเขา
หอมสิเนี่ยอ่ะ
เอาเร็วเขาจะให้หอมด้วยเลย
อ่ะหอมเลยนะ
อืม
หอมเลยนะพี่ก๊อฟ
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
อ้าว โดนบล็อกแล้วอะ
ยัง อ่ะหอมหอมหอม
นี่เดี๋ยวโดนบล็อกนะถ้าหอมกันไปหอมกันมาโดนบล็อกนะจริง
จริงเหรอพี่
ไม่บอมบักเรา
หอมเลย หอมเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่าหอมหอม
อ้าย อ้ายตายแล้วอ้ายตายแล้วเดี๋ยวก่อนปกติก็หน้าเล็กนะทำไมนี้หน้าใหญ่จังเลยอะ ปกติก็หน้าเล็กนะทำไมตอนนี้กลายเป็นคนหน้าใหญ่ไปแล้วล่ะ
ออกไป
เฮ้
ผิดผีมาก
ย เจ๊
โอ้ยตายแล้ว
จริง
ใช้ของอะไรอ่ะเครื่องสำอางอะไรหอมมาก
หอมใช้นี่ไงมองเลยะรู้จักเปล่า
ไม่รู้อ่ะพี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นกลิ่นกายจากตัว ของ
อ๋
เอา
สตรีที่เป็นพรหมจรรย์
อ
อ่ะจบ
ความหอมมันมาจากกลิ่นตัวของผู้หญิงที่เป็นพรหมจรรย์ มันเป็นกลิ่นพรหมจรรย์
หน้าแดงคูณสองเขาบอกว่าหน้าแดงคูณสองเขาปัดแก้มครับ
เออปัดแก้มแดงไปนะพี่ก๊อฟ
เขาบอกว่าอะไรนะ จุ๊บเหม่งหน่อย จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง
อ๋อหอมหลบหลบอ๋อใช่ใช่เออถูกแล้วไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวช่องบินเดี๋ยวช่องบิน
สวัส อ๋อทำไมอ่ะ อ๋อมันจะบินเหรอ สวัสดีคุณเต้ยนะครับ ขออีกรอบขออีกรอบมาครับขอรอบนี้แบบขอสิงโตครับพี่
<laughs> โอ้ยคนดูเยอะมาก
จริงคนดูเยอะมากค่ะ
งง ดูดีนะ
อะไรอ่ะแม่จะไปไหนเฮ้ย
น่าดูว่ะ
โอ้
ว้าย
ขอบคุณครับ
ไม่แดงอะไรอยู่แล้วโอ้สุดยอด
อันนี้คือของจริง
อันนี้ใครอันนี้เด็กเด็ก
อ่
เด็กทิฟฟานี่
พี่ก๊อฟเหรอครับ
าพี่เป็นลุกนะ จริง
อันนี้คือเด็กทิฟฟานี่ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้